สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนทำหมัด God v สองกันนะครับ หมัด God Human ที่ทุกคนรู้จักกันดี แล้วก็ใช้ พี วี พี โหดมากเลยครับ ก็เป็นหมัดที่โกงนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาสอนทำ ตรงเอาหมัดก็มาทางนี้ได้แล้ว โลกสาม แล้วได้หมัดนี่คือต้องหมัด วี สอง ต้องเท่าไหร่วะ mastery สี่ร้อย ทั้งหมดนะครับ ถึงจะได้หมัด God วี สอง พอ mastery สี่ร้อย หมดก็มาตรงนี้ครับ ก็คุยก็ประมาณนี้นะครับ ก็ใช้เงินม่วงห้าล้าน ใช้เฮ้ยเงินม่วงห้าล้าน เงินม่วงห้าพัน แล้วก็เงินเขียวห้าล้าน แล้วของที่ผมขึ้นไว้ เดี๋ยวผมจะพาไปนะครับ